ใครที่เป็นสายพระเครื่อง มีพระเครื่องบูชา หรือสายสะสมพระเครื่องนะคะ ต้องการนำพระเครื่องไปตรวจสอบว่าเป็นพระปลอมหรือพระแท้ที่นี่เลยนะคะ ร้านอาจารย์คมพระเครื่องค่ะ
และที่ร้านนะคะยังมีบริการปล่อยเช่าบูชาพระแท้ พร้อมใบรับรองพระแท้ด้วยนะคะ หรือหากใครต้องการใบรับรองพระแท้ ที่ร้านอาจารย์คมก็มีบริการรับออกใบรับรองพระแท้ด้วยนะคะ การเดินทางก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ วันนี้แอดมินนะคะก็ได้เดินทางด้วยรถไฟฟ้านะคะ เลือกสถานีกำแพงเพชรค่ะ แอดมินจุดเริ่มต้นการเดินทางคือตรงหน้าเดอะมอลล์บางแคนะคะ หรือที่เรียกว่าสถานีหลักสองนะคะ พอเข้ามาแล้วเดินตรงไปแล้วขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นไปชั้นบนเลยค่ะ จุดรอรถตรงนี้นะคะ จะมีเพียงหนึ่งฝั่งเท่านั้นค่ะ ดีนะคะ ไม่ยุ่งยากไม่หลงฝั่งดีค่ะ พอถึงสถานีท่าพระนะคะ ให้ลงจากรถไฟฟ้าเพื่อเปลี่ยนขบวนรถไฟค่ะ ใช้ช่องทางขึ้น 3-4 นะคะ ขึ้นไปตรงบันไดเลื่อนค่ะ หลังจากนั้นเลี้ยวขวามือนะคะ ยืนรอรถไฟฟ้าขบวนถัดไปด้านขวามือนะคะ รอแป๊บเดียวค่ะอ้อแอดมินลืมบอกไปค่ะ ถ้าเราขึ้นรถไฟฟ้าจากสถานีหลักสองนะคะ ราคาค่ารถไฟฟ้าจะอยู่ที่ 45 บาทนะคะ ปัจจุบันค่ะ เราสามารถเลือกขึ้นรถไฟฟ้าที่สถานีใกล้บ้านได้เลยนะคะ เลือกสถานีปลายทางกำแพงเพชรค่ะ พอถึงสถานีกำแพงเพชรนะคะ รถไฟฟ้าจะจอดที่ชั้นใต้ดินค่ะ เราต้องใช้บันไดเลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ ให้ใช้ช่องทางออกช่องทางที่ 1 เท่านั้นนะคะ และหากใครเป็นคนขี้หนาว อย่าลืมใส่เสื้อคลุมหรือเสื้อกันหนาวมาเที่ยวที่ตึกแดงด้วยนะคะ เพราะว่าอากาศที่ตึกแดงเปิดแอร์เย็นมากนะคะสำหรับคนขี้หนาวนะ ส่วนคนขี้ร้อนก็อาจจะรู้สึกว่ากำลังเย็นสบายค่ะ เราจะใช้ช่องทางที่ 1 เดินต่อขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงชั้นบนสุดค่ะ ถึงชั้นนี้แล้วก็จะใกล้กับตึกแดงแล้วนะคะ เดินห่างออกไปจากสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ ร้านนะคะจะเปิดเวลา 10 โมงเช้านะคะ อย่างวันนี้แอดมินก็เข้ามาร้านนะคะ 10 โมงกว่า แต่บางร้านบนตึกแดงก็ยังไม่เปิดนะคะ ร้านอาจารย์คมนะคะ จะหยุดทุกวันจันทร์ค่ะ ตึกแดงนะคะจะอยู่ตรงข้ามกับตลาดนัดอตกฝั่งโน้นค่ะ ถ้าเราใช้ทางออกช่องทางที่ 2 จะออกทางฝั่งตลาดนัดอตกนะคะ ร้านอาจารย์คมนะคะ หาง่ายมากเลย เพราะตึกสีแดงโดดเด่นมากเลยนะคะ เดินเข้าไปบนตึกนะคะ ใช้บันไดเลื่อนต่อขึ้นไปชั้นบนค่ะ ร้านอาจารย์คมจะอยู่ชั้นที่ 2 นะคะ ส่วนใหญ่บนชั้น 2 จะเป็นโซนพระเครื่องนะคะ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีของสวยๆ งามๆ แล้วก็ของเก็บสะสมโบราณด้วยนะคะ มาลองเดินดูได้นะ แอดมินเดินดูยังเพลินตาเลยค่ะ แล้วชั้นอื่นก็มีของไว้ให้เราช้อปปิ้งมากมายเลยค่ะ ตอนเข้าไปนะคะ ตรงปากทางนะคะ จะมีป้ายร้านมงคล 5 นะคะ เดินเข้าไปจากป้ายหน้าร้านมงคล 5 ไม่ไกลเลยค่ะ แอดมินก็จำป้ายชื่อหน้าร้านมงคล 5 นะคะ ตอนเดินเข้าร้านอาจารย์คมค่ะ หากอนาคตเขาเปลี่ยนชื่อ หรือย้ายร้านหนีไป ก็ค่อยว่ากันเนาะ พอเดินเข้ามานะคะ เราจะสังเกตป้ายสีเขียวที่ยื่นอยู่บนข้างบนค่ะ เป็นกรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆ นี่นะคะ ที่วงไว้ให้ค่ะ ตรงนี้นะคะคือร้านอาจารย์คมค่ะ หน้าร้านอาจารย์นะคะ จะมีเก้าอี้เล็กๆนะคะ ไว้ให้นั่งติดต่อสอบถามหรือนั่งส่องดูเนื้อพระนะคะ แล้วตรงนี้โต๊ะนะคะ ก็นั่งได้นะคะ และที่ร้านอาจารย์คมก็ยังมีพระแท้ปล่อยเช่าบูชา พร้อมใบรับรองด้วยนะคะ หากใครสนใจก็แวะดูแวะส่องเนื้อในได้เลยค่ะ ขากลับนะคะก็สามารถไปขึ้นรถไฟฟ้าจุดเดิมได้เลยนะคะ ที่รถไฟฟ้าใต้ดินใกล้กับตึกแดงนะคะ และหากใครมีปลายทางนะคะ อยู่ที่หลักสองเหมือนแอดมิน นี่นะคะเป็นเทคนิคการขึ้นรถไฟฟ้าตอนลงนะคะ สะดวกค่ะ ให้มาขึ้นตรงใต้บันไดนะคะ แล้วก็รอขึ้นรถไฟฟ้าตรงจุดนี้เลยค่ะ แล้วก็จำไว้เสมอนะคะ ขึ้นทางประตูไหน ก็ลงทางประตูนั้นค่ะ พอหลังจากเราลงที่สถานีท่าพระแล้ว เลือกจุดบันไดเลื่อนที่ใกล้กับเราที่สุด ลงไปหนึ่งชั้นนะคะ ก็จะมาถึงชานชาลาที่ 1 ปลายทางหลักสองค่ะ ทำแบบนี้หาจุดขึ้นรถง่ายด้วยค่ะ ลองทำได้นะคะ